คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้า Cambridge ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่กูทำยังไงบ้าง กูทำอะไรบ้าง แล้วก็คำแนะนำดีๆจากเด็ก Cambridge จริง ๆ ว่ามึงจะเข้าได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้ามึงอยากสมัครอังกฤษไม่จำเป็นจะต้องเป็น Cambridge นะ University อะไรก็ได้ Imperial Bristol Bath UCL LSE ที่อะไรก็ได้ step 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำอะไรบ้าง และมีเทคนิคยังไงบ้าง มาเรามาเริ่มกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Poop Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจ้างผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละ 990 เท่านั้นถูกและดี Miss IELTS เท่านั้น จากการสอบทั้งหมด 14 ครั้ง โอเคไหมมาเพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลย การเข้า Cambridge 101 นะ อ่ะ กูจะบอกให้นะ เรามาเริ่มตั้งแต่แรกเลย ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ม .3 เนาะคือถ้าเกิดว่าใครเรียนอินเตอร์ก็คือ year 10 นั่นเองเนาะเดี๋ยวกูจะบอกก่อนว่ากูเนี่ยเรียนอินเตอร์มานะ กูเรียนที่ Harrow มานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกพี่ผมเรียนโรงเรียนไทยอยากไป Cambridge ก็ได้เหมือนกันนะ เพื่อนที่ Cambridge กูก็เป็นโรงเรียนไทยเยอะแยะนะเดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าถ้ามึงอยู่โรงเรียนไทยมึงต้องการอะไรบ้างแล้วถ้ามึงอยู่โรงเรียนอินเตอร์มึงจะต้องทำอะไรบ้างความจริงก็คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไทยโรงเรียนอินเตอร์นะแต่โรงเรียนไทยจะเหนื่อยหน่อยเพราะมึงไม่ได้เรียน curriculum ที่มันต้องใช้ยื่นมึงก็ต้องไปสอบเพิ่มนะที่เด็กอินเตอร์เขาสอบกันแบบเป็น main อยู่แล้ว โอเค เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลย ทุกอย่างเริ่มจากม.3 นะหลายคนบอกเฮ้ยเฮียกูม.5 แล้วไม่ทันไม่ทันมันทันนะเว้ยอ่ะเดี๋ยวกูจะบอกคร่าวๆก่อน ตอนที่กูนะอยู่ม.3 ม.4 ตั้งแต่ year 10 year 11 เนี่ย ตอนที่กูเรียน Harrow ใช่ไหมกูจะสอบสิ่งที่เรียกว่า IGCSE มันเป็นชื่อข้อสอบนะ มันจะเป็นข้อสอบเหมือน standardized test ตอนม.4 นะทุกคนจะสอบอ่ะจะสอบประมาณ 10 subject 10 วิชาอ่ะที่กูสอบอ่ะส่วน year 12 year 13 มันจะสอบสิ่งที่เรียกว่า A level คือข้อสอบที่จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งสอบตอน year 12 คือม.5 ครึ่งหนึ่งสอบตอน year 13 คือม.6 นะแล้วไอ้คะแนน A level เนี่ยจะเอาไปยื่นมหาลัยนะ IGCSE ความจริงก็ยื่นนะแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น A level สำคัญมากๆ โอเค คราวนี้เดี๋ยวก่อน A level เนี่ยมันจะเลือก 3 ถึง 4 วิชานะ subject อะไรก็ได้นะ subject ตรงเนี้ยที่มึงเลือก มึงจะต้องเลือกให้ตรงกับที่ที่มึงอยากจะเข้า คืออะไร ยกตัวอย่างเช่นกูเลือก Math Further Math Physics อ่ะ Music อ่ะความจริง Music ไม่เกี่ยว แต่ว่ากูเลือกเลข Further Math Further Math ก็คือเลขแบบยากขึ้น แล้วก็ Physics เพื่อกูจะได้ Apply Engineer นะ เพราะฉะนั้นถ้ากูอยาก Apply Engineer กูไปเลือกภาษาอังกฤษ ไม่ได้เขาไม่เอานะ เพราะฉะนั้นมึงเลือกดีๆนะ มึงเลือกดีๆ3ถึง4 subject เท่านั้น ตอนที่มึงอยู่ม.5 ม.6 มึงจะเรียนแค่3ถึง4วิชาเท่านั้น โอเคไหมนี่คือระบบอังกฤษเลยนะ หลายคนบอกโห แล้วไงล่ะทีนี้จะเข้า Cambridge ทำไงล่ะพี่ ผมไม่ได้สอบ A level ถ้ามึงอยากจะเข้าประเทศอังกฤษนะ ไปเรียนต่อประเทศอังกฤษปริญญาตรีนะ ไม่ว่าจะเป็นต้องเป็น Cambridge เป็นประเทศเป็นมหาลัยอะไรก็ได้ สิ่งที่มึงต้องมีคือมึงจะต้องมี A level อ่ะ มึงไม่จำเป็นต้องมี IGCSE นะ เพื่อนกูหลายคนไม่ได้มี IGCSE นะ เรียนโรงเรียนไทยมาก่อน ไม่เป็นไรนะครับ มึงไปสอบ A level 3ถึง4วิชานะ ความจริงเขาก็ 3 วิชาแล้วแหละ เอาแค่ 3 วิชาก็พอนะ ถ้ามีคะแนน A level ถึงจะยื่นเข้าประเทศอังกฤษได้ ถ้าไม่มี ยากยากเนาะ มึงก็ต้องไปสอบ ถ้ามึงเรียนโรงเรียนไทยมา มึงก็ต้องไปสอบว่างั้นเถอะ โอเค คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คือมีคนทักมาหากูเยอะเหี้ยๆที่เป็นเด็กโรงเรียนไทย หรือเด็กโรงเรียนอื่นๆนะที่ไม่ใช่โรงเรียนไทยก็ตามไปเรียนจีน ไปเรียนฮ่องกงอะไรก็ตามนะทักมาหากูบอกว่าอยากจะเข้า Cambridge อยากจะเข้ามหาลัยประเทศอังกฤษ และอยากมาสอบ A level อยากมาเรียนกับกูนะทุกครั้งที่เด็กทักมานะกูจะบอกให้ว่าเฮ้ยมึงคิดดีหรือยังว่ามึงจะไปเรียนนะเพราะ A level เนี่ยมันไม่ใช่แบบมึงมาเรียนวันนี้และอีก 6 เดือนมึงจะสอบได้ มึงใช้เวลา 2 ปีในการสอบอย่างตั้งใจ 2 ปี เพราะฉะนั้นถ้ามึงอยู่ม.6 แล้ว มึงเรียนโรงเรียนไทยมา แต่ว่ามึงไม่รู้จะสอบติดไหมมึงสอบไม่ติด มึงอยากจะสอบ A level มึงต้องใช้เวลาอีก 2 ปีกว่ามึงจะสอบได้คะแนน แล้วกว่ามึงจะยื่น แล้วมึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงจะสอบได้เท่าไหร่ แล้วมึงจะยื่นไปแล้วมันจะได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นมึงคิดดีๆก่อน ถ้ามึงอยากจะสวิชจากมึงเรียน curriculum ไทยมาตลอดทั้งชีวิต แล้วมึงอยากจะมาสอบ A level เพื่อเข้าอังกฤษ มึงคิดดีๆก่อนนะ มันไม่ได้แบบแป๊บเดียวแล้วมันได้เลย มึงใช้เวลานานอยู่ แล้วมึงใช้ energy เยอะ ใช้พลังงานเยอะกับมัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นหลายคนบอกโหพี่ฟังดูไม่เป็นไรนะ ก็ลองกลับไปคิดดู เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการในการสมัครคือคะแนน A level เนาะ อ่ะ อันนี้คือ curriculum นี่คือการศึกษาของระบบอังกฤษนะ อันนี้เป็น common sense ที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเรียนอินเตอร์มานะจ๊ะ คราวนี้เดี๋ยวกูจะมาลงลึกละเรื่องการเข้า Cambridge ว่ามึงจะต้องเข้ายังไงนะ อ่ะ ถึงเด็กๆทุกคนเลยแล้วกัน ดูไว้เป็นความรู้นะ ตอนที่อยู่เยีย12 หรือตอนม.5 คลิปนี้จะมีประโยชน์กับพวกมึงเหี้ยๆนะ พอมึงสอบเยีย12 จบปุ๊บ เยีย12 คือสอบครึ่งหนึ่งของ A level ถูกไหม A level มันจะเรียกว่า AS นะ มึงจะได้คะแนนออกมานะ มึงจะได้คะแนนออกมา สมมุติว่ากูมี 3 วิชา กูมีความจริงใช้ของกูเลยก็ได้ Math Further Math นะ Physics นี่คือวิชาที่กูสอบ แล้วก็ Music นะกูมี 4 วิชา นะพี่เลือก Music ทำไมนะ อ่ะสิ่งที่กูต้องการคือแค่ 3 ตัวนี้แหละความจริงแต่กูก็เลือกมา 4 วิชานะคราวนี้ A level AS นะครับ พอมึงสอบตอนปลาย Year 12ปุ๊บ ตอนจบม .5 เนี่ย มึงจะต้องมีคะแนนพวกนี้ออกมานะตอนเรียนจบตอนม .5 มันจะให้มึงสอบนะมันก็จะคะแนนออกมานะ กูจะบอกให้นะ คะแนนตรงนี้สำคัญมากในการยื่นมหาลัย หลายคนเนี่ยใช้เวลากับการเตรียมทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะเพื่อที่จะยื่นมหาลัย Cambridge มึงไม่ต้องการเหี้ยอะไรทั้งนั้น มึงแค่ต้องการคะแนนเว้ย ถ้ามึงไปหา consult แล้วเขาบอกว่าเฮ้อน้องน้องต้องทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นแม่งมั่ว นะถ้ามึงอยากเข้าประเทศอังกฤษมึงแค่ต้องการคะแนนดีๆ และคะแนนให้เยอะที่สุด ถ้ามึงไม่ได้แสดงว่าคะแนนมึงห่วย โอเค คราวนี้เรามาดูคะแนนนะแน่นอนที่กูสอบเนี่ยกูได้ตอนที่กูอยู่ AS นะกูได้100%หลายอันมากนะแล้ว100%แบบ Math ได้100% Further Math หลายหลายอันมากนะเยอะเหี้ยๆอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันเป็นคะแนนที่ top หลายคนบอกเอาแค่ A star เฉยๆ เพื่อที่จะได้ Cambridge ไม่จริงนะครับกูจะบอกให้ฟิสิกส์ ต้องได้เกิน 95%ถ้าหลายคนบอกว่า โอ้โห อยากสอบ A level นะอยากเข้า Cambridge เราไปนั่งสอบ A level เปลี่ยนระบบจากไทยมาอังกฤษนั่งสอบ A level ถ้ามึงไม่ได้ 95%โอกาสที่มึงจะได้เข้า Cambridge น้อยมาก ฮะกูไม่เคยเห็นใครที่ได้น้อยกว่า 95%แล้วติด Cambridge นะมึงก็ต้องสอบ A level ฟิสิกส์ให้ได้เกิน 95%แล้วติด Cambridge สาขา Engineer นะครับ เพราะนั้น อ่ะแน่นอนอันนี้ 95%อาจจะไม่ใช่สำหรับคนอังกฤษ คนอังกฤษอาจจะเข้าง่ายกว่าเรา แต่เราเป็นคนไทย มันเป็นเรื่องจริง ถ้ามึงได้น้อยกว่า 95%โอกาสที่มึงจะติด ยาก นะ อาจจะได้เรียก interview เฉยๆ โอเค นะเพราะนั้นทุกอย่าง ทั้งหมดเนี่ย มึงต้องเกิน 95%เป็นอย่างต่ำ ถ้ามึงไม่ต่ำไม่ใช่ดิ ถ้ามึงไม่เกิน 95%ยากที่จะติด กูบอกให้นะ โอเค ถัดมา นี่คือจบ year 12ปุ๊บ มันคะแนนมันออกนะเพราะฉะนั้นตอนที่มึงอยู่ year ต้น year 12 มึงก็ต้องทำคะแนนให้ได้เกิน 95%นะพอมึงขึ้น year 13ปุ๊บ ตอนแรก ๆ เลย พอขึ้นมาถึงปุ๊บ มันจะให้มึง apply เขาเรียกว่าระบบ UCAS นะสมัคร สมัคร เขาให้ระบบ UCAS นะความจริงพวกเราควรจะรู้ตั้งแต่ตอนที่อยู่เยียเล็กๆแล้วนะ แต่ โรงเรียนก็ไม่รู้ ไม่ educate กูสักทีนะ กูก็นั่งตกใจมากตอนที่ขึ้นเยีย13แรกๆ เพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงยังไม่ขึ้นเยีย13ดูไว้นะ UCAS โอเค UCAS ต้องมีอะไรบ้าง มันก็เหมือนเป็นใบสมัครที่เป็นออนไลน์แอปพลิเคชัน มึงก็ต้องกรอกอะไรบ้างหนึ่ง มึงก็ต้องกรอกคะแนนของมึงก็คือ A level ว่ามึงได้เท่าไหร่ เนาะ สองมึงจะต้องใส่ personal statement โอเค personal statement นี่คือเรียงความ 4,000 character นะ 4,000 character ไอ้ 4,000 character เนี่ย จะส่งไปให้ทั้ง 5 มหาลัย เพราะว่า UCAS เนี่ย มึงเลือกได้ 5 มหาลัยนะ คือมึงกรอกใบสมัครทีเดียวใส่ personal statement ทีเดียว แล้วก็ส่งไป 5 มหาลัยดูเลยว่า 5 มหาลัยไหนจะรับมึงบ้างนะหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Cambridge ที่กูเลือกอ่ะ personal statement คืออะไร personal statement ก็คือเขียนเกี่ยวกับตัวเองว่าทำไมมึงถึงเลือก subject นี้ทำไมมึงถึงเลือกคอร์สนี้ทำไมมึงถึงอยากเรียนมหาลัย กับเขาว่างั้นเถอะแต่มึงใส่ชื่อมหาลัยไม่ได้นะ เพราะว่ามึงส่งไปให้5มหาลัยนะ เพราะฉะนั้นมึงก็แค่ต้องบอกว่าทำไมมึงถึงอยากเรียน engineer วะทำไมมึงถึง อะไรทำให้มึงสนใจ ประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ หลักๆ 3 letter recommendation จากคุณครู อันเนี้ยถ้ามึงเรียนอยู่โรงเรียนอยู่แล้วเขาก็จะให้เขียนให้มึงอยู่แล้วนะ แต่ หลายโรงเรียนเนี่ย นะคุณครูถ้าไม่ชอบเด็กแม่งก็จะมันก็ต้องเขียนให้ดีอยู่แล้วอะแต่แล้วแต่คนว่าดีมากดีน้อยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันจะดีมากถ้ามึงได้คะแนนพวกนี้เยอะเว้ยถ้ามึงได้คะแนนเลขกับฟิสิกส์เยอะที่มันเกิน 95%สุกูได้ 97นะ เลขได้ 100%หลายหลายตัวใช่ไหมคุณครูก็จะเขียนคะแนนพวกนี้ใส่ลงไปใน recommend letter มันก็เลยทำให้ recommend letter มันดูดีนะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมึง ก่อนที่มึงจะ submit ไปนะ มึงไปอ่าน ขอคุณครูอ่านเลยว่า ขออ่าน recommend letter ได้ไหมคุณครูเขียนอะไรให้เรานะ โอเค คราวนี้กูจะบอกให้ personal statement อันเนี้ย 4,000 character เนี่ยสำคัญ ที่เขาจ้าง consult กันก็คือตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจ้าง consult เขียนก็ภูผาติวเตอร์ก็ยังมีรับอยู่นะครับ tie-in เล็กน้อย อ่ะแต่เอาหลักๆนะ statement อันเนี้ยมึงก็ต้องเขียนว่ามันก็มีวิธีเขียน statement ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้วิธีเขียน statement นะแบบฟรีๆก็ลองคอมเมนต์มาแต่กูอาจจะโชว์วิธีการเขียนแบบฟรีๆ โอเค คราวนี้อันเนี้ยคือแอปพลิเคชันทั่วไป แอปพลิเคชันทั่วไป มึงใส่แค่เนี้ยแล้วมึงก็ส่ง UCAS ได้5มหาลัย นะ แต่ถ้าเป็น Cambridge Cambridge มันจะมีเพิ่มมาอีก นะ Cambridge มันจะมีเพิ่มมาอีก หรือบางที่ก็จะมีเพิ่มมาอีกนะ ไม่ใช่แค่ Cambridge นะ บางที่บางที่ แต่ไม่ได้ทุกที่ ถ้ามึงส่งมหาลัยส่วนใหญ่มันก็จะมีแค่นี้ แต่บางที่มันจะมี admission test อย่างเช่น Cambridge มี admission test admission test คืออะไร admission test ก็คือข้อสอบ เป็นข้อสอบตอนนั้นกูเข้า engineer มันจะเป็นข้อสอบฟิสิกส์กับเลขแยกออกมานะมันจะเป็นข้อสอบที่มันจะให้สอบเลย พอมึง apply UCAS เสร็จปุ๊บมึงจะส่งมาให้สอบ สอบยังไง ก็ส่งมาให้ปุ๊บมันก็จะเป็นคล้ายๆกับโจทย์เลขที่มันแบบใช้สมองในการคิดจะคำนวณอะไรอย่างนี้นะก็ชั่วโมง 20 นาทีมั้งชั่วโมงครึ่งกูจำไม่ได้นะไม่แน่ชัด พอมึงสอบ admission test เสร็จปุ๊บฮึบมึงก็ต้องรอผลไปนะรอผล ถ้าเป็นมหาลัยอื่นมันก็จะตอบมาเลยว่ามึงได้ไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็น Cambridge มันก็จะให้ interview มึง ถ้ามันให้ interview มึงคือมึงมาเกือบถึงแล้ว มันยังไม่ถึงนะ เพราะมึงจะต้องผ่าน interview ด้วยนะ interview คือ interview อะไร interview คือ interview ไม่ใช่ถามตอบธรรมดา มันจะถามว่ามันจะให้โจทย์เลขมึงมาหรือโจทย์ฟิสิกส์มึงมาแล้วให้มึง solve ให้เขาดูนะโชว์ method ในการคิดว่ามึงคิดยังไงทำอะไรนะสำหรับ engineer นะสำหรับคอร์สอื่นๆ มันก็จะมี interview ที่เกี่ยวกับ subject นั้นๆนะมันจะไม่ได้แบบ general interview ว่าแบบโหเป็นยังไงดูแนวคิดไม่ใช่ มันจะถามเลย ว่ามึงเก่งแค่ไหน ทางด้านเลขทางด้านฟิสิกส์ทางด้านอะไรก็ว่าไป econ อะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนี่คือ step หลักๆนะเพราะฉะนั้นการเข้า Cambridge มึง apply ใส่ UCAS เสร็จปุ๊บ มึงต้องทำ admission test เสร็จปุ๊บ มึงก็ต้องมา interview นะ interview เนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นออนไลน์แล้ว ตอนนั้นกูไป interview ที่อังกฤษตื่นเต้นชิบหายแล้วกูร้องไห้ด้วยก่อน interview เครียด เครียดดิวะเฮียไม่เครียดได้ไงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่อง interview ก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวกูลองมาโชว์เล่นๆว่า interview question มันเป็นยังไงแล้วดูสักคำๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามึงทำเสร็จนี้เสร็จปุ๊บ มึงก็รอผลนะรอผลแล้วมันก็จะตอบกลับมา พอมึงตอบกลับมาเสร็จปุ๊บ มันยังไม่เสร็จนะเว้ย พอมันตอบกลับมาเสร็จปุ๊บ มันจะอยู่ช่วงกลาง year 13 year 13ยังไม่จบนะ พอมันตอบกลับมาเสร็จปุ๊บ มันอยู่ช่วงกลาง year 13ว่ามึงได้ไหม แต่ที่มึงได้เนี่ยมันไม่ใช่ได้มหาลัยนะ มึงได้ offer ได้ offer แปลว่ามึงยังไม่ได้สอบ year 13นะ มึงไม่ได้สอบครึ่งหลังของ A level มันจะได้ offer ว่ายกตัวอย่างที่กูได้นะ คือกูได้ offer A star A star A คืออะไร A star A star A ก็คือกูจะต้องสอบ subject ที่เหลืออยู่ Math Further Math Physics ให้ได้ 2 ตัวเป็น A star ตัวหนึ่งเป็น A อะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้นะ ขอให้มันเกินตรงนี้เขาก็จะรับมึงนะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่มึงได้ offer มาแล้ว มึงยังไม่ได้ได้เลยนะ มึงจะต้องเป็น condition คือมึงจะต้องสอบพวกเหี้ยเนี่ย A level ที่มึงเลือกไปให้ได้เกินจำนวนเท่าไหร่ มึงถึงจะได้เรียนเขาถึงจะรับมึงโอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือ road map ของการสมัครมหาลัยอังกฤษนะไม่จำเป็นจะต้องเป็น Cambridge เป็นอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกมึงได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อๆแม่ๆน้องๆหนุ่มๆสาวๆดูด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผม 990 ต่อ skill เท่านั้น เออ ลืมไปเลยนะ คือมึงจะ apply พวกเหี้ยเนี่ยมันจะต้องมีสอบ IELTS อยู่แล้ว นอกจากไอ้พวก A level นะ IELTS ไอ Cambridge เข้า Engineer Cambridge Engineer เอา IELTS 7.5 overall แล้วก็ทุกอย่างทุก band เกิน 7 เนาะเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องไปสอบ IELTS ด้วย นอกจากนี้นะกูลืมไปได้ไงเนี่ย แต่ไว้สุดท้ายก็ได้ คือมึงไม่จำเป็นจะต้อง คนหลายคนนะชอบคิดผิดนะว่า IELTS เนี่ย มึงจะต้องได้คะแนนเยอะๆ เขาถึงจะมีโอกาสรับมึงมากขึ้น ไม่เกี่ยว IELTS มึงแค่ผ่านก็พอ เพราะเขาชอบความสามารถทางด้านเลขมึง ถ้ามึง apply engineer เขาก็อยากได้คนที่เก่งเลขไม่ได้อยากคนเก่งอังกฤษปะวะ เพราะนั้นเขาแม่งไม่ได้ดูเว้ย สิ่งที่แม่งดูนะ ที่ Cambridge เขาดูในการรับนะ คือความเก่งของเราทางด้านที่เราสมัครเข้าไป คือกูสมัคร engineer เขาก็ต้องดูว่าเลขกูได้เท่าไหร่ Further Math กูได้เท่าไหร่ ฟิสิกส์กูได้เท่าไหร่ admission กูเป็นยังไง interview กูเป็นยังไง เขาดูแค่นี้ เขาไม่ได้ดูว่าภาษาอังกฤษกูดีแค่ไหน หลายคนที่เพื่อนกูเข้าไปเนี่ยภาษาอังกฤษแม่งห่วยแตกพูดแม่งไม่รู้เรื่องพูดเรื่อยๆพูดไม่รู้เรื่องอะนะ เพราะฉะนั้น อย่าลืม ถ้ามึงอยากจะเข้าประเทศอังกฤษมึงต้องได้คะแนนสูงสูงในวิชาที่มึงอยากจะไปใน subject ที่มึงอยากจะเข้า โอเค ใครอยากเรียน IELTS ผม add line มา 990 ต่อ skill เท่านั้น ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย เจอกันคลิปหน้าไปละ bye bye subscribe subscribe.